คิดว่าน่าจะเยอะที่สุดในท้องตลาดอ่ะ
อืม
ก็คือพับกลาง
พับกลาง มีหนึ่งตัว
นี่หนึ่งตัว
นี่นะ
นี่อันนี้ผมรัดไว้
อ๋อ นี่นะ นี่อีกหนึ่งตัว แล้วก็มีอันนี้หนึ่งตัวนะครับ
ยนต์ได้ละ
อืม
ที่เราจะเอาไปรถไฟฟ้าแล้วก็หิ้วขึ้น
อ่าใช่ใช่
รถไฟฟ้านี้ แต่ผมเคยหิ้วขึ้นเรือไฟฟ้าที่คลองแสนแสบผมก็หิ้วไปก่อน จักรยานพับเนี่ยจะมีพับกันหลายประเภท
ผม อืม
นะก็คือ ถ้าเกิดไปค้นดูในเว็บอ่ะมันจะมี ตั้งแต่วันพัดพับบีบพับอะไรพับย่นเข้ามาหรืออะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
ตอนนี้เราจะมาดูจักรยานพับยอดนิยม ที่ รูปแบบที่เยอะที่สุดคิดว่าน่าจะเยอะที่สุดในท้องตลาดอ่ะ
อืม
ก็คือพับกลาง
พับกลาง
ตอนนี้เขาเรียกว่าพับกลาง
อืม
พับกลางข้อหักพ
อืม
วงมาลัยคือหักแฮนด์ลง
เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่จะถึงไอ้นี้นะ ผมมาสงสัยนี้มานานแล้วนะ เดี๋ยวพี่โหน่งเขาบอกเดี๋ยวเขาจะเฉลยที่หลัง
เดี๋ยวจะรู้นะนี่ก็คือมันจะมีสองตัวทีนี้
นะ ใช่ เดี๋ยวเขาจะมาเฉลยที่หลัง
ตรงนู้น
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างๆก่อนนะ
นี่มาถ่ายชัดๆตรงนี้มันคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ตอนเนี้ยผมเห็น เดี๋ยวก่อนพี่โหน่ง ผมเห็นมีสลักแค่นี้ มีหนึ่งตัว
นี่หนึ่งตัว
นี่นะ
นี่อันนี้ผมรัดไว้
อ๋อ นี่นะ นี่อีกหนึ่งตัว แล้วก็มีอันนี้หนึ่งตัวนะครับ เอาที่ผมเห็นสลักก่อนนะ จะเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้นะ แล้วก็มีอันนี้ อ่ะ มีแค่เนี้ย มีอยู่ 3-4 ตัว
อันนี้คือมันมีที่บิด
นะ เดี๋ยวไล่ก่อนแล้วกัน
จริงๆมันมีที่บิดตรงนี้
อืม
เป็นสลักบิดตรงนี้บิดมาเพื่อล็อกตรงนี้ไว้
อืม อ๋อ ล็อกตรงนั้นไว้
แต่เนื่องจากผมไปจอดไว้แล้วเหมือนกับมันหายอ่ะมีคนเอาไปตรงนี้ก็ผมก็เลยต้องเอาตรงนี้มารัดไว้
อ๋อ รอ โห ใจร้ายจังเลย
มันรัดไว้เพื่ออะไรเพื่อว่าไม่ให้ตรงนี้มันคลายออกมา
อืม อืม อืม
จริงๆมันจะมีสลักมาปิดตรงนี้ไว้
อืม อันนี้นี่เกี่ยวกับที่เราจะต้องถอดต้องประกอบป่ะเนี่ย ต้องพับไหมเนี่ยอ่ะ
ใช่ใช่ตรงเนี้ ยสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นการป้องกันอันเนี้ย
อ๋อ
มันออกมาตรงเนี้ยมันจะมีสลัก
เฮ้ย ผมเห็นแล้วนะ อันเนี้ยปุ๊บแล้วตรงนี้เคลื่อนที่ได้แล้ว
ใช่เพราะว่าตอนเราพับเนี่ย
มา ครับ
ถ้าเกิดเราขี่ไปแล้วตรงนี้มันคลายเนี่ยจะเห็นว่าตอนเราขี่ไปนะ
เดี๋ยวไม่หงายท้องไงวะ
ตรงนี้คลายเนี่ยอันตรายนะ
<laughs> พี่ <laughs> ได้
อันตรายไหม ผมเลยต้องเอาเนี่ยมารัดไว้แทนในตัวสลักนี้
อ๋อ อืม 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 อืมอืม
สลักมันหายทั้งสองคันเลยแปลกมาก
รอ เอาไปจอดไว้เนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้ว่า
นะ
ไม่รู้
แล้วดีๆแล้วไม่หายทั้งคัน อ่ะ มาพี่มา
เราล็อกกันนะเรามาดูนะ
อืม
ก็คือ Dahon เนี่ยเวลาพับเนี่ยรถพวกเนี้ยเวลาพับเนี่ยมันจะใช้ขาตั้ง
อืม
มันจะใช้ หลักอานอันนี้เขาเรียกว่าหลักอานเป็นขาตั้ง
อืม เนี่ยนะ
เพราะนั้นต้องเอาหลักอานลงก่อน
อ่า
นี่
ปึ๊บ อ่า
ที่ผมทำขีดไว้เพราะอะไรรู้ไหมเนี่ย
ครับ
ประโยชน์ตอนนี้ว่าสมมุติเราเคยขีดอยู่ขีดเราเคยขีดอยู่ขีดนี้นะ
อืม อืม อืม
เราจะได้จำได้
อ๋อ
ถ้าเกิดมันโล่งเงี้ย
เออไม่รู้อะ
มันไม่รู้ตรงไหนวะ
เออใช่ใช่
บางทีขี่ๆนะแต่ถ้าเกิดเราทำขีดไว้เนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราขี่ขีดนี้นะ
เออ
ความสูงเราขี่ขีดนี้ขนาดนะเราขี่ประมาณครึ่งหนึ่งของขีดนี้หรือระหว่างขีดนี้
เออ อ่า อ่า
เห็นยังผมนึกทางขีดยาวขีดสั้นขีดยาวอันนี้ผมใช้ตะไบเลยนะ
ครับ อืม
ผมยอมลงทุนเลยนะ
อืม
เอาตะไบ
อืม
คือผมขี้เกียจไปเปลี่ยนหลักอานมันมีเปลี่ยนนะ
อืม อันนี้อาจจะเป็นไปได้พี่โหน่งขี่แฟนพี่ขี่ลูกคนโต
ใช่ คราวนี้นะวิธีขี่คือเราเอานี้ลงสุด
<chuckles> อ่า
ตรงนี้มันมีกระเป๋านะใส่เพิ่มจริงๆมันมีกระเป๋าแต่ใส่เพิ่มเป็นของ
อ่าอ่า
Dahon
อันนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์อะไรนะเรื่องการพับนะอ่า
ไม่ได้เลย ใช่มันไม่เกี่ยว
อ่าอ่า
นี่ นะเรียบร้อยแล้วอันนี้คือหลักอานจะเห็นว่ามันลงมาตรงนี้
อ่า อ่า
มันพร้อมแล้ว
ความสูงของดังกี้เนี่ยมันก็ล่นลงมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะโผล่ขึ้นมามันก็ทุกอย่างมันจะต้องมีวัตถุประสงค์หมดแหละ
ใช่ คราวนี้ วิธีพับคือ Dahon ตอนคนที่ไม่เคยพับจักรยานพวกนี้บางทีรู้สึกว่าเฮ้ยมันลำบากมันยากจังเลย
อืม อืม อืมอืม
ใช่ครั้งแรกผมก็ลำบากมันจะทำอะไรก่อนวะหลังวะงงไปหมด
อืม อืม อืมอืม
ไม่รู้จะทำอะไรก่อน
อืม
แต่ตอนเราพับมา10 ครั้ง20 ครั้ง 30 ครั้ง
เราเริ่มรู้แล้วเริ่มเทคนิคอ่ะ
มันเดิมๆเหมือนเรากินข้าว
ความชิน
เห็นไหมเราจะตักช้อนไหนช้อนกลางช้อนอะไรแต่ก่อนมันนะ
อืมอืม อ่า
ก็เลยอันที่หนึ่งคือเอาเบาะลง
เอาอันแรกเลยเบาะลงง่ายเลยอ่า
หลักอานเขาเรียกหลักอานอย่างนี้หลักอานลง
อ่า
อันที่สองคือเนี่ยกดนี้ แล้วจะเห็นได้ว่านี่มันจะมีจุด Dahon เขาให้เห็นมันมีจุดสีแดง
นี่นะมันจะมีอยู่
นี่เขาให้เลื่อนมาถึงจุดสีแดงก็คือเลื่อนมาประมาณนี้เลื่อนขึ้นมา
อ่า
เห็นยัง
ครับ
นี่เลื่อนขึ้นมาแล้วก็ล็อกซะ นะ
อืม
แค่นี้เอง นะอันที่สามคือ
เดี๋ยวนะแล้วมันจะพับได้ไงทั้งที่อันนี้มันยืนอยู่
เดี๋ยวไปดู
มันสูงอยู่มันต้องมีเหตุผล
นี่อันนี้จะมีข้อพับตรงนี้บิดมา
ครับ อ่า
มันจะลงมาอย่างนี้ นี่เห็นยัง
อ๋อ
เห็นยัง
ผมรู้ละเริ่มเข้าใจละอ่ะมา
นะ
เราต้องมาฝั่งนี้ละ
ลงมาแล้ว
อ่า
มันจะลงแฮนด์มันจะพร้อมจะลงมาตรงนี้แหละ
อืม
จากตรงนี้ เห็นไหม
นะเอาใหม่นะอันนี้ก็ได้เลย
ทำไมเขาถึงให้เอาขึ้นนะเรามาดูชัดๆเลย
อ่านี่นะ
ทำไมเขาถึงให้เอาสมมติผมเอาเท่าเดิมนะประมาณนี้ที่เราขี่อยู่
นี่เราจะใช้ระดับ
นะ
เดิมที่เราขี่ตามปกตินะฮะ
ทำไมเขาถึงมีจุดแดงให้ตอนเราพับลงมา
อ่า
เหตุเกิดตรงนี้
อ๋อ
มันจะมีผล
คราวเนี้ย ผมว่าไอ้ตุ่มๆที่ผมสงสัยเนี่ยแหละมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไร
มันจะมาชนตรงนี้
ครับ
เขาต้องการให้เราเอาลงเพื่ออะไรให้มันหลบไปลงข้างล่าง
ให้มันเลย อ๋อ
เนี่ย จุดแดงให้มันมาถึงตรงนี้แต่ถ้าเกิดมันไม่มีจุดเราอาจจะลงเกินเนี่ยให้มันหลบตรงนี้ไป
อืม ครับ
ให้มันหลบตรงตะเกียบหน้าไปเห็นได้ว่ามันลงมาที่ตรงนี้
อืมตรงเฟรมเนี่ย ครับ
เห็นไหมมันจะชิดมันจะแนบชิด เห็นไหม
อืม
เห็นไหมแค่นี้เอง
อืมซึ่งสายต่างๆเอยอะไรเอยเนี่ยไม่ได้มีผลไม่ได้มีผลอะไรเลยนะฮะ
เขาพร้อมเขาเตรียมมาพร้อมแล้ว ต่อไปก็ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีสลัก เห็นไหม
อืม
สลักที่ผมพูดตรงนั้นน่ะคือสลักแบบนี้แหละมันจะกันตรงนี้มันคลาย
อืม
มันจะไม่ออกเราต้องดึงสลักขึ้นมา
อืม อา
เห็นไหม
อาๆใช่ๆ
เมื่อกี้ที่บอกว่าตรงเมื่อกี้
มันหายไป
มันหายไปถ้าจะสลักนี้หายก็น่ากลัวต้องหาอะไรมารัด
อา ครับๆๆอา
แต่สลักเนี่ยไม่หาย เพราะสลักนี่ตัวหลายตังค์นะ แต่ถ้าสลักนี้หายผมก็ไม่กล้าขี่นะขี่ไปนี้คลายออกมา
อาซวยอีก
นะ
อา
ดึงออกมาเห็นไหม ดึงมาแล้ว
ครับ
ดึงออกมาแล้ว
อืมซึ่งมันก็เป็นสลักแบบไม่ได้มีสปริงไม่ได้มีอะไรเลย
แค่นี้ มันไม่ได้แข็งมันไม่ได้ แข็งอะไรแต่ว่าถ้าเกิดรถไม่ได้มาตรฐานอาจจะแข็งหน่อยแต่นี่มันไม่ได้แข็งแค่
อา อืมๆๆเข้าใจ
นี่เอง
ครับ
เห็นยัง
อืม
เสร็จปุ๊บเราพับ เห็นไหม
เนี่ยไม่ต้องกลัวทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดหรือจะเสียหายอะไรเลยนะ
ใช่คราวนี้ขาตั้ง
อา
เราพับนะ
อาๆ
ก็คือหักมาเลยตามนี้ ปัญหาคืออะไร ชนไก่นี่
อืม อาใช่นี่นะทุกคนเห็นแล้วนะ
เห็นไห ม
อาๆๆ
เขาถึงบอกว่าถ้าจะพับ ให้ปรับอันนี้มาทางนี้ มาอยู่
ปรับมันก็ติดอยู่ดี
แนวนี้
อา
มาอยู่แนวนี้แล้วตอนเราพับ มันจะมาข้างหน้าเห็นไหมมันจะไม่ชน
แต่มันก็เกะกะ
เดี๋ยวเขาดูนะเสร็จปุ๊บหลักอานที่เราลงจะกลายเป็นขาตั้งแล้ว
อา อ๋อมีเนี่ยมีผลแล้วนะครับเนี่ย
เห็นไหม
ตอนเนี้ยนะครับที่ให้เอาลงมาข้างล่างเนี่ยเพื่อในการที่ว่าพับปุ๊บเนี่ยแล้วจะมีแรงยึดตรงเนี้ยเขาเรียกว่าแรงแรงโน้มแรงอะไรขาตั้ง
ผลละ เป็นขาตั้ง คราวนี้คุณมาดูตรงที่คุณถามเมื่อกี้ตรงนี้มา
นี่นะทุกคนดูนะไอ้เม็ดมะยมที่ผมบอกนะนี่ๆๆๆๆในมือผมเนี่ยอา
เนี่ย เห็นนะ คือบางรุ่นไม่มีนะต้องบอกว่าไม่ได้มีทุกรุ่นแต่สำหรับ
อ๋อ
Dahon มีทุกรุ่น
อาๆครับ
มีแทบจะทุกรุ่น
แทบทุกรุ่น
ผมไม่เคยดูรุ่นอื่น
นี่นะแล้วตอนนี้นะผมสังเกตดูนะจากซ้ายกับขวาเนี่ยข้างหน้าที่มีตุ่มข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยมันเริ่มตรงกันแล้ว
มันมา นี้
นะนี่
นะจะเห็นได้ว่าเนี่ย ไอการที่เราเอาเนี่ยลงมันมีผลทันทีเพราะเบรก
อืม
มันจะมาชนไม่ให้เข้า
อันนี้แสดงว่ายังพับไม่สำเร็จนะครับอันนี้ใช่ๆๆใช่
ใช่ไหมมันพับไม่สำเร็จ เห็นยัง
นี่นะ
เพราะว่าเราข้ามขั้นตอน
ทุกคนดูนะ
เมื่อกี้ตอนที่ผมลองให้ดูคือจุดเนี่ยแล้วผมเอาใหม่ให้ดู
ใช่ๆๆๆเพราะตั้งกี่เราลองดูว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ตรงจุดเนี่ยมันจะมีผลตรงนี้
นะแล้วผมเลื่อนเอาใหม่นะ ใช่เห็นไหมมันจะมีผลตรงนี้
อืมโอ้โฮนี่แสดงว่าเขาคิดไว้ให้
เรามาเริ่มกันใหม่นะ
ทั้งหมดเลยนะ อานะครับ
แต่เราไม่เอาเบาะนะ
เราไม่เอาเบาะนะ
เรามาเริ่มตรงนี้เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเริ่ม
ทุกคนไปดูตุ่มสีแดงตั้งกี่นะ
ใช่เมื่อกี้เราต้องไปดูตุ่มสีแดงว่า
อา อา
เนี่ยตุ่มสีแดงเนี่ยนะเห็นยัง
นะ ครับ อา
เห็นยังให้เขาให้ตรงตุ่มประมาณนี้
อา นี่นะครับก็คือให้มันอยู่ใกล้เคียงกับขอบตรงเนี้ยมากที่สุด
นี่ เห็นยังแล้วก็ตรงนี้เราพับนะเหมือนเดิม
นะ ครับ อืม
นี่ นะ
อา อืม
เดี๋ยวตอนเราทำอย่างนี้
อืม อาตอนเนี้ยรู้สึกเริ่มแนบชิดติดกันมากขึ้นแล้ว
เห็นไหม นี่เห็นยัง
อา แต่ก็มันก็ยังไม่สนิทอะพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่ใช่มันอย่างนี้
อา
เดี๋ยวอันนี้เข้ามานี้
อา
เห็นยัง
อ้าวมันเป็นแม่เหล็กเหรอผมเพิ่งรู้
ถูกตรงนี้มันเป็นแม่เหล็กเห็นยัง
มันดูดเข้าตึ๊บเลยนะตั้งกี่เนี่ย
ว่าถ้าเกิดเราเอาตามที่ตุ่มแดงที่เขาบอกจะเห็นได้ว่า
มันจะพอดีเลยใช่ไหม
มันจะพอดีเห็นไหมตรงนี้มันจะหลบตรงนี้ละ
อ่า อ่า
จะไม่ชนเห็นได้ว่าเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กตรงที่ว่ามันดูดให้สองล้อหลังอยู่ด้วยกัน
เออมันเป็นแม่เหล็กอ่ะ ซึ่ง
แล้วตอนเราเคลื่อนย้าย
มันง่ายมาก
มันจะไม่หลุด
เกะกะ
ถามว่า
ตีนถีบเกะกะอีกอ่ะ
ถ้าเราไม่มีเดี๋ยวก่อนนะถ้าเราไม่มีที่ดูดตอนเราย้ายมันเกิดอะไรขึ้น
มันก็จะ มันก็จะแขว่งแขว่งมันก็ต้องหาอะไรรัดอีกมันก็เลยวุ่นวายเข้าไปใหญ่
เขาต้องหา
เออ
คือถ้าเกิดบางยี่ห้อเขาอาจจะต้องมีสายรัดแถม
อ๋อ
ใช่ไหมมีสายรัดนู่นรัดนี่แถม
เออ เออ
แต่ Dahon ไม่ต้องนะอันนี้มันแนบอยู่แล้ว
อืม
เนี่ย Dahon ก็ติด
น่ะเห็นไหม
เห็นไหม
ผมตะกี้ผมได้ยินเสียงดังกึ๊บผมรู้เลยว่าอ๋อแม่งเป็นแม่เหล็ก
มันแน่น นี่นะ
เออ
ตอนยกไปเลยแล้วคราวนี้ที่ถีบเนี่ย
อา
จะเห็นได้ว่า
มันเกะกะมากเลยนะ
มันเกะกะใช่ไหมเราก็สามารถพับได้เห็นไหมอันนี้นะเราพับให้ดูกดแล้วก็พับเห็นไหม
ใช่ อืม
มันจะมีที่พับกดลงไปแล้วก็พับ
อืม
มันจะมีหลายรุ่นนะไม่ใช่ว่ารุ่นนี้จะเป็นอย่างนี้มันอาจจะมีที่บีบตรงนี้อะไรแล้วแต่อันนี้
อ๋อ ลองดูนะครับดูในคู่มือมันต้องมีคู่มืออยู่แล้วล่ะ
นี่มันจะมีตรงนี้มันต้องกดตรงนี้แต่บางรุ่นมันอาจจะตรงนี้
อา ครับลองดูเนาะ
มีหลายอย่าง
เผื่อใครมีปัญหาแล้วก็ใครที่ใช้จักรยานพับอยู่แล้วไม่รู้ว่า
ใช่
มันมีแบบนี้ด้วย
นี่เห็นได้ว่าแค่นี้จบ
แค่นี้จบ
นะแล้วก็เอาขึ้นรถยนต์ได้ละ
อืม
หรือเราจะเอาไปรถไฟฟ้าแล้วก็หิ้วขึ้น
อาใช่ๆ
รถไฟฟ้านี้ นะผมเคยหิ้วขึ้นเรือไฟฟ้าที่คลองแสนแสบผมก็หิ้วไปอย่างเงี้ย
คลิปที่แล้วหรือเปล่าครับ
ใช่
อืม
นะแต่ผมยังไม่ได้ลงเลยแสนแสบ
นี่นะ นี่นะมันง่ายมากเลยนะ
เมื่อเปรียบเทียบกับคันที่ไม่ได้พับเนี่ยจะเห็นว่า
อา
มันลงไปประมาณสัก ผมว่าประมาณสัก1 ใน 3อ่ะ
คือถ้าเอาไปใส่ในรถ Civic ผมอะน่าจะได้2คันเลยแหละ
ใช่2 คันสบายๆคุณไปปั่นกับแฟนได้เลย
2คัน ใช่ไหม2คัน
ผมไป4 คันน่ะ
รถเก๋งพี่อะ
รถเก๋งอ่ะ
BRV พี่อะนะอา
ใช่ใส่ 4 คัน
อา
นะ
นะ
เนี่ยนะจะเห็นว่า 1 ใน
ก็เนี่ยนะ
3ถ้าไปอย่างเงี้ยมันจะเกะกะเขาถึงบอกว่าถ้าขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยมันเกะกะ
อา ขึ้นรถไฟฟ้าตอนนี้รถไฟฟ้าอนุญาตให้จักรยานพับ
ถ้าอย่างเงี้ยสมมติเราไปนั่ง
ขึ้นแล้วนะครับผมบอกได้เลย อา
เราไปเป็นที่นั่งนะ ที่นั่งเบาะ ใน รถโดยสาร
อา
แล้วก็นั่ง
ครับใช่ๆ
นั่งในร้านกาแฟ
อืมไม่กลัวหาย
กินแล้วก็ตั้งไว้เงี้ย
อะฮะไม่กลัวหาย
ถูกป่ะเราเอาเข้าไปที่ร้านอาหารศูนย์อาหารได้หมด
อา อา ใช่ กับการที่คุณจะต้องเอาอย่างงี้แล้วล็อกล้อไว้อะไรไว้เผื่อออกมาเหลือแต่ล้อตัวไม่อยู่
เหลือแต่ล้อเหมือนผมอ่ะอันนี้มันหายที่หาย
เหลือแต่ล้อ เออนะ นะครับเพราะว่าจักรยานก็
อาจจะหลุดไปก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจ
ไม่ใช่คันละ1,000-2,000คันนี้ก็10,000กว่าบาทนะครับก็อันไหนที่ดูแลได้ก็ต้องดูแล
หายากด้วยนะคืออะไรมันหายไปแล้ว
นะครับ
คือเราต้องไปหาซื้อเนี่ยมันก็ไม่ได้ซื้อได้ง่ายๆไงอะไรแต่ละตัว
อืม อืม อืม
เพราะว่ามันเป็นเฉพาะรุ่น
อืม อานะครับก็ เนี่ยคือวิธีพับแบบง่ายๆแล้วก็ ประโยชน์ของจักรยานพับ
ก็คือ รูปแบบที่คนใช้เยอะที่สุดนะในตอนนี้ที่เห็นจักรยานญี่ปุ่นหรือจักรยาน
ในตอนนี้ใช่ไหม อ่า
พับจะพับอย่างนี้แต่จริงๆมันมี
ครับ
ขาไก่ตลบกลับมาตลบบอมตันคันละ
ใช่ใช่ใช่ อ่า
7-8 หมื่นก็คือตลบล้อหลังตลบแล้วมีที่เข็นอีก
อ่า ครับผมก็เห็นบางคันแบบ
ถ้าคุณ insert รูปให้คนดูได้ยิ่งดีนะไป search ดูบอมตัน
อ่าอ่า
เขาจะเข็นกันเขาจะเป็นล้อรถเข็นเลยมันขึ้นมาปุ๊บแล้วมีล้อเข็น
อ่าแล้วผมเห็นบางคันที่มันย่นเฟรมเข้ามาหาได้ด้วย
มันย่นบ้านผมก็มีคันหนึ่งคือย่น
เอาเหรออ๋อ
ก็คือย่นเข้ามาเลยคือเนี่ยปึ๊บ
ใช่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 
ย่นเข้ามาแล้วก็กางออกแล้วล็อก
ใช่นะฮะ
อะไรอย่างนี้
ก็ถ้าเกิดของใครอยู่ของใครมีอยู่ อยากมาโชว์ผมก็คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยวผมไป
ใช่ใช่
search หาเอานะครับว่าของพี่เนี่ยใช้รุ่นไหนกันอยู่เนาะมาคอมเมนต์ด้านใต้ดูแล้วกันนะ
ได้ได้ แล้วเดี๋ยวจบคลิปผมจะแกะให้ดูนะ
โอเคนะ อ่า
แล้ว ทิ้งท้ายไปก็เดี๋ยวผมจะประกอบคืน
อ่านะครับ
ง่ายๆประกอบคืนก็เริ่มจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่นะ
ย้อนกลับ ทางเดิม
อ่ะ พี่เอาของนี้หน่อยเพราะว่าเนี่ยผมจะได้ถ่ายปกไปทีเดียวเลยพี่จะได้ไม่ต้องมานั่งพับอีกหน่อยพี่รบกวนนิดนึงมาอยู่ตรงนี้นะ
นะ
นี่ให้ผมเห็น
ยกให้
พี่เป็นแบบปกผมหน่อยแล้วกันวันนี้โอเคครับนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณขนาดไหนแล้วความยุ่งยากนะ
ตอนแกะเนี่ย ใช่เนี่ยตอนแกะแล้วก็เริ่มจากตรงนี้เลย
มา
ดึงมันออก
ก็ดึงมันออกนะ
แค่นี้เอง
อ่า
นะเอาออก ปึ๊บใช่ไหม
ตอนนี้5 วิละ
นะแล้วก็เอาขาตั้งลง
10 วิละโดยประมาณ
นับด้วยเหรอ
15ละ20ละ
มันเร็วขนาดนั้นเหรอไม่ถึง
ใช่ นะ
นี่
ประมาณ30 วิ นะอันนี้ผมนับคร่าวๆนะจริงๆแล้วประมาณ10 วิ10 กว่าวิ15 วิ20 วิ เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วคุณได้ใช้แล้ว
พร้อมขี่แล้ว
นะ
นะ
นะครับ
จบ
นะ
เนี่ย
ก็ดู
ตอนนี้เราก็เสริมระบบความปลอดภัยหน่อยนึง
เพราะว่าตั้งกี่นี้เดือยมันหายนะก็เลยเนี่ยนะไอ้ที่มันตัวล็อกอย่างเงี้ยมันหายไปก็เลยไอ้นี่นะ
ใช่ นะเสร็จแล้ว เห็นไหมเร็วไหม
โอเคนะครับผม เยี่ยม
เนี่ยก็คือ
ยกนิ้ว
แค่นี้
แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องว่าเฮ้ยบางคันมีโช้คบางคันไม่มีโช้คเอยอะไรเอยนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราให้จานเราไปก่อนเราสายตูดไปแล้วนะครับดึบๆครับ
ไปมา
Sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, Will you get bored of killing
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion.